เปิดไทม์ไลน์อวี๋เหมิงหลง ก่อนพลัดตกตึกเสียชีวิตปริศนาสี่ข้อที่ยังคาใจค่ะ วงการบันเทิงจีนต้องเผชิญกับข่าวเศร้าอีกครั้ง เมื่ออีเหมิงหลง นักแสดงหนุ่มมากความสามารถในวัย สามสิบเจ็ด ปีที่โด่งดังจากซีรีส์เรื่อง Eternal Love และ Go Princess Go พลัดตกจากอาคารที่พักในกรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ แม้ทางต้นสังกัดจะออกแถลงการยืนยันการเสียชีวิต และตำรวจระบุว่าไม่พบหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับคดีอาญา แต่โลกโซเชียลโดยเฉพาะบนแพลตฟอร์มเวยป๋อยังคงตั้งข้อสังเกตและเรียกร้องให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ค่ะ โดยไทม์ไลน์ปริศนาที่ถูกลบบนเว็บไซต์ บนเว็บไซต์ เอเชียวัน โดยรายงานอ้างอิงแหล่งข่าวที่ไม่ได้รับการยืนยันบนเวยป๋อว่า อวี๋เหมิงหลงได้ไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์กับเพื่อนในคืนวันที่ สิบ กันยายน ก่อนจะเข้านอนในห้องที่ล็อกประตูจากด้านในในเวลาประมาณตีสองของวันรุ่งขึ้น แต่เมื่อเพื่อนๆเตรียมตัว ในเวลาประมาณ หกโมงเช้า พวกเขาก็กลับไม่พบตัวของเขาก่อนที่ชาวบ้านจะพบร่างของเขาอยู่บริเวณชั้นล่างของอาคาร และแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวได้ถูกลบออกไปในเวลาต่อมาค่ะ โดยสี่ข้อสงสัยที่ชาวเน็ตยังคาใจ แม้ตำรวจจะระบุเบื้องต้นว่าไม่พบพิรุธ แต่ชาวเน็ตยังคงตั้งคำถามถึงประเด็นน่าสงสัยหลายอย่าง ทำให้เรื่องนี้ไม่จบลงอย่างง่ายๆนาฬิกาโรเล็กสองเรือน มีรายงานพบว่านาฬิกาหรูโรเล็กถึงสองเรือนในกระเป๋าของเขา ทำให้หลายคนสงสัยว่าเหตุใดจึงต้องพกนาฬิการาคาแพงไปถึงสองเรือนในงานเลี้ยงสังสรรค์ธรรมดา มุงลวดถูกฉีกขาดด้วยมือ สภาพมุงลวดที่ถูกฉีกขาดเป็นรูทำให้เกิดข้อสงสัยว่าอาจมีความพยายามในการหนี หรือลักษณะการพลัดตกอาจไม่ใช่เรื่องปกติ ล็อกประตูห้องนอนจากด้านใน การล็อกประตูจากด้านในทำให้ไม่มีใครสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ในยามฉุกเฉิน ช่วงเวลาเมาไม่สัมพันธ์กับเหตุการณ์ มีการตั้งข้อสงสัยเหตุการณ์ว่า สังเกตว่าหากเขากลับจากงานเลี้ยงและเข้านอนในเวลาตีสอง ช่วงเวลาที่เหลือจนถึงเวลาเกิดเหตุนั้นเพียงพอที่เขาจะส่างเมาแล้ว การที่เขาสับสนจนคิดว่ามุงลวดเป็นประตูจึงดูไม่น่าเป็นไปได้ โดยเวยป๋อได้ระงับบัญชีสกัดข่าวลือกระแสข่าวการเสียชีวิตของอวี๋เหมิงหลง ยังคงเป็นคำค้นหายอดฮิตบนเวยป๋อ มีทั้งข้อความแสดงความเสียใจและเสียงเรียกร้องให้มีการตรวจสอบเหตุการณ์อย่างละเอียดอีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกัน เวยป๋อก็ได้ออกมามาตรการระงับบัญชีผู้ใช้ที่ถูกกล่าวหาว่าเผยแพร่ข่าวลือหรือข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยันเกี่ยวกับการเสียชีวิตของเขา เพื่อควบคุมสถานการณ์ที่กำลังเป็นที่จับตามองของสังคม สำหรับอวี๋เหมิงหลงเกิดที่เมืองอุรุมชีเขตปกครองตนเองซินเจียง เขาเริ่มต้นเส้นทางวงการบันเทิงในปี สองพันเจ็ด จากการทำรายการเรียลลิตี้โชว์ My Show My Style และเดบิวต์งานในการแสดงปี สองพันสิบเอ็ด ในภาพยนตร์สั้นเรื่อง The Little Prince หลังจากนั้นก็มีผลงานการแสดงในซีรีส์ชื่อดังมากมายค่ะ นอกจากนี้เขายังเคยร่วมงานการแสดงในการถ่ายทอดสด ซี ซี ที วี Spring Festival Gala เมื่อปีที่แล้ว และเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของในปีนี้ด้วยค่ะ